สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easy Math-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราฝึก เดี๋ยวเราฝึกทำข้อสอบกันนะครับ ในข้อที่ สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด นะครับ คุณพ่อนะครับมีเงินในกระเป๋าจำนวนหนึ่งครับ คุณพ่อซื้อนาฬิกาหนึ่งเรือนราคา สามพันสี่ร้อย บาท และให้ลูกสองคนคนละ สามร้อยห้าสิบ บาท และยังเหลือเงินอยู่ในกระเป๋าอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท เดิมคุณพ่อมีเงินอยู่ในกระเป๋าเท่าไหร่ อ่ะแล้วก็ข้อนี้ใช้เรื่องอะไรครับ แก้สมการนั่นเองนะครับ แก้สมการนะครับ สมมุติให้พ่อมีเงิน นั่นเองนะครับ เท่าไหร่ครับ A บาทครับ อ่าแล้วเสร็จแล้วมาเขียนสมการเลยครับ พ่อนะครับ เดิมทีพ่อมีเงิน A บาทนะครับ ซื้อนาฬิกาหนึ่งเรือนราคา สามพันสี่ร้อย บาทนะครับ ลบเท่าไหร่ครับ สามพันสี่ร้อย ครับ แล้วอะไรครับ และให้ลูกนะครับสองคนคนละ สามร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็หักออกไปอีกครับ ให้ลูกสองคนนะครับ คนละ สามร้อยห้าสิบ บาทนั่นเอง ก็คือเอาสองไปคูณ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หลังจากที่ซื้อนาฬิกาและให้ลูกไปแล้ว แล้วยังเหลือเงินอีกเท่าไหร่ครับ เหลือเงินอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ อ่ะแก้สมการเลยครับ ตัวนี้นะครับ A ครับ เครื่องหมายอันนี้ สามร้อยห้าสิบคูณสอง เดี๋ยวเราคูณก่อนเลย สามร้อยห้าสิบคูณสอง ได้ เจ็ดร้อย นะครับ จะเห็นว่าตัวนี้นะครับเป็นเครื่องหมายลบใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องหมายลบนะครับ ย้ายไปเป็นอะไรครับ ย้ายไปเป็นบวกนั่นเองนะครับ จากเดิม สามพัน ลบ สามพันสี่ร้อย กลายเป็นบวก สามพันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็จากเดิมลบ เจ็ดร้อย กลายเป็นบวกอีก เจ็ดร้อย นั่นเองนะครับ ฝั่งซ้ายเหลืออะไรครับ ฝั่งซ้ายจะเหลือ A นะครับ ฝั่งขวาเหลืออะไรครับ เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย ครับ บวกด้วย สามพันสี่ร้อย แล้วก็บวกด้วย เจ็ดร้อย ครับ อ่ะ สามตัวนี้บวกกันได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งพันห้าร้อย สามพันสี่ร้อย แล้วก็ เจ็ดร้อย ครับ บวกกันนะครับ ห้าบวกสี่เป็น เก้า เก้าบวกเจ็ดเป็น สิบหก ทดหนึ่ง สามบวกหนึ่งบวกหนึ่งเป็น ห้าพัน แสดงว่าเดิมที่พ่อมีเงินอยู่ ห้าพันหกร้อย บาทนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ แล้วก็เอาไปซื้อนาฬิกา สามพันสี่ร้อย ก็เหลือเท่าไหร่ครับ ห้าพันหกร้อย ซื้อนาฬิกาไป สามพันสี่ร้อย เหลือเท่าไหร่ครับ สอง เหลือ สองพันสองร้อย บาท แล้วก็แบ่งให้ลูกคนละ สามร้อยห้าสิบ สองคนก็ เจ็ดร้อย นะครับ เหลือเท่าไหร่ครับ ยี่สิบสอง ลบเจ็ด เหลือ สิบห้า นั่นเองครับ เห็นไหมครับ พ่อก็จะเหลือเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทตรงคำตอบ ตรวจคำตอบแล้วถูกต้องนั่นเองนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นเดิมพ่อมีเงินอยู่เท่าไหร่ครับ ห้าพันหกร้อย บาท เป็นคำตอบครับ